สรรหาทำชิบหายเลยคอนเทนต์แบบนี้ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Minecraft วันนี้เราจะมาทดสอบความแรงของ TNT ทั้งหมดนั่นเอง การเล่น Minecraft นั้นมีพื้นฐานสุดๆเลยคือการจุด TNT ถ้าจะจุด TNT อ่ะมันต้องมีสิ่งหนึ่งที่โคตรแรงเลย นั่นก็คือมือถือหรือว่าคอมของท่านนั่นเอง แล้วมือถือของผมที่ใช้นั้นต้องถือว่าแรง นั่นก็คือ Samsung Hero แต่ถ้ามันยังไม่ไหวอ่ะ มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ถือว่าโหดมากเหมือนกัน นั่นก็คือโนเกีย นี่คือระเบิดที่ผมจะทดลองในวันนี้ โอ้โห เยอะชิบหาย ก่อนที่จะไปจุด TNT อย่างอื่น เราต้องมาฝึก basic การจุด TNT ก่อน เอาละครับวันนี้เราอยู่กับการจุด TNT เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องมี TNT อันนี้ ถ้าไม่มีอ่ะมึงก็ไปหาสิ แล้วเราก็วางเอาไว้ และต่อไปเราต้องมีไฟแช็ก
มองหาพ่อมึงเหรอ
โอเค แล้วเราต้องใช้ไฟแช็กจุด TNT เพื่อระเบิด แต่ก่อนที่จะจุดนั้น เราต้องเดินไปใกล้ๆ เพื่อรับความร้อนแรงของระเบิดนั้นๆ และจุดเลย แล้วเราก็จะไปสู่สวรรค์
Surprise, motherfucker.
ขอบคุณครับ มาเราจะเริ่มจากสีดำ นี่ระเบิดสีดำนั้นคูณ 500 ผมว่าจุดทีเดียวโลกระเบิด Let's go ตาดูระเบิดนี่ก็โอ้นี่ความแรงของมันเหรอโลกระเบิดได้เลยเนี่ยเราไปที่อื่นกันเถอะ สีแดง Fake TNT ทำไมเป็น fake อ่ะ ต้องลองหน่อย มา ดูความแรงของมัน หายตัวฮะ สีฟ้ายูปิด ขอแจมๆนะ ไม่มีอะไรเลยนี่นา สีเขียว TNT คูณ 20 นี่มันคือสายเขียว พลังสายเขียว ขอแบบโลกระเบิดดูเลย จับตามือถือผมยังไหวนะนึกว่าจะไปซะแล้ว ขอสีส้มคูณ100ขอแบบตื่นตาตื่นใจหน่อย มาเลย มือถือ ขอระเบิด นี่มันอยู่ในยุคการล้างโลกชัดๆ is dead TNT รูนี้น่าจะอันตรายนะเนี่ย ดูเลยว่าอันตราย ไม่ทันตั้งตัวเลย สีฟ้า อันนี้คูณ 5 อันนี้น่าจะธรรมดา basic basic มา โอ้ basic เกิน เรามาอยู่กับเพิ่มระดับความโหดละ เริ่มอันแรกเลย small TNT แปลว่าระเบิดเล็กๆ น่าจะตัวเล็กน่ารักเหมือนโลลิ เครื่องระเบิดนึกว่าตด อะไรอ่ะว่าจะโพโพโพเทอ่านไม่ออก อันเนี้ยผมคิดว่าเหมือนระเบิดโลก อันเนี้ยผมหวังไว้เยอะ ขอเลย โอ้โหนึกว่าจะแรงโถมินิ่งมันคือระเบิดอะไร ขอแบบแจมๆ มา แรงอยู่แรงอยู่ Fast TNT ระเบิดแบบรวดเร็ว อันนี้นะจุดทีเดียวแล้วไปทันทีเลย เร็วจริง TNT คูณ 50 มาเลย มา <laughs> คูณ 20 พลังสายเขียวมาเลย โอ้โห TNT คูณ100ขอแจ่มๆนะมาเลยระเบิดมาเลย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
โลกระเบิดแล้วโว้ยคุณเตรียมรับแรงกระแทกหรือยังคูณ500โคตรพ่อโคตรแม่ระเบิดไป let's go มาเลย
ครั้งนี้ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้
Few moments later.
ตอนนี้คุณอยู่โลกใหม่เพราะว่าโลกเก่านั้นระเบิดไปแล้ว และผมก็ได้ตามหาความฝันเดินหาเกาะใหม่เพราะว่าผมจะเป็นราชาโจรสลัด ผิดเรื่องไรเวนนี่คือระเบิดที่ถือว่าโหดมากผมนะคาดสรรว่าอันเนี้ยน่าจะตึงนับปลา TNT มันคือ TNT สีเหลืองแดงที่ติดตัว N ไปเลยพี่พร้อม
ไปคุยกับลากมะม่วง
ไฟ Fire กูก็คือโกไรเออร์ต่อไปขอเป็น TNT นี้มันเหมือนกับอันเก่าเลยผมว่าอันนี้ต้องแรงกว่า เหมือนจริงด้วยที่นี่เป็นดั่งนรกฟาส TNT 15 ฮะไม่ทันนักตัวเลยเวน Knockback TNT สีเขียวหวังว่าจะแจ่มนะมาเลย Let's go หายตัว ฮะจุดพลุเหรอมึงหายไปไหนเฮ้ยมึงหายไปไหนขอลองรอบนึง มึงมีทำไมไฟ TNT ระเบิดไฟนั่นเองร้อนแรงดังไฟเออร์ผมอยากร้อนแรงผมขอร้อนแรง ขอได้ไหมได้เลยเทเนี่ยคือดินแดนของนรกจะล้างเผ่าพันธุ์พวกมึงเอง ไอ้แกะอกไอ้แกะ
แกไม่รอดแน่
ไอ้แกะมึงตายซะจะล้างเผ่าพันธุ์พวกมึง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
นับ TNT เวอร์ชั่นเก่ามาดูหน้ามาดิ
หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
มาเลย
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โทรศัพท์ผมสามารถบีบแตรได้แล้วตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ ผมหาที่อยู่ไปก่อนแป๊บนึง
Few moments later.
ขนาดตัวนี้ยังโหดขนาดนี้ตัวเนี้ยที่มีแถบสีเหลือง yellow อ่ะจะโหดขนาดไหนโหโลกระเบิดเลยขนาดน้ำแข็งยังติดไฟได้มันโคตร Minecraft เลย พี่ผมขอตึงๆ ตอนนี้เครื่องผมนั้นได้ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ my god โอ้โห มันลามไปหมดแล้ว โลกมันถึงหายนะแล้วไอ้น้องกูคือ god สุดท้ายเลย ให้สมชื่อ god หน่อย
สวัสดีครับ
God TNT มันคือระเบิดสายรุ้งที่ต้องโหดแน่นอน ขอตึงๆ เครื่องผมค้างไปเรียบร้อย โอ้ my god
แช่
มันปืนใหญ่นีลอาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย
สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับการจุด TNT โคตรระเบิด มือถือผมนั้นได้บีบแตรไปหลายรอบแล้ว แล้วก็น่าจะเครื่องระเบิดแน่นอน แล้วก็คลิปนี้น่าจะลงหลังปีใหม่ก็ Happy New Year สำหรับปี 2025 ด้วยครับผม ปีที่แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยมันไปให้มันหายไป ทำไมกูหายวะ ขอให้มีความสุขกับปีนี้ ขอให้คิดสิ่งไหนสมคำปรารถนา มีความสุขกับปีนี้มากๆนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่องผมไปนานๆ แสนนานเลย เราจะอยู่กันอย่างยาวนานแน่นอน และผมก็จะมาจุดดอกไม้ไฟให้กับทุกคน สิ่งที่จะเริ่มต้นชีวิตคุณใหม่ หวังว่าจะชอบนะ บ๊ายบาย ไปเลยแมกนัม